คนเกิดปีนักษัตริย์มะโรง ปีมะโรงเป็นนักษัตริย์พลังธาตุดิน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนจอ พลังดินธาตุไฟ พลังธาตุของเดือนเป็นธาตุเดียวกันกับคนปีมะโรง แต่เดือนจอเป็นเดือนที่พัทธชงกับนักษัตริย์มะโรง ส่งผลทำให้ในเดือนนี้ คนปีมะโรงต้องใช้ความรอบคอบในการทำงาน ดูแลงานที่ทำหรือรับผิดชอบอย่างใกล้ชิด อย่าไว้ใจลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจเกิดปัญหาจุกจิกตามมาให้ต้องแก้ไขในภายหลัง โดยเฉพาะคนปีมะโรงที่เกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต้องวางแผนงานให้ดี เพราะงานอาจเสร็จไม่ทันตามกำหนด มีงานให้ต้องจัดการเพิ่มมากขึ้น งานที่ทำมีเหตุให้ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง เกิดการเข้าใจผิดกับผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน เป็นช่วงที่คนปีมะโรงต้องมีสติอดทนและระวังคำพูด ส่วนคนปีมะโรงรอบที่เหลือ ต้องระวังการตัดสินใจผิดพลาด คิดรอบคอบก่อนพูด ควรเก็บตัวอย่าออกหน้าแทนคนอื่น ระวังการถูกใส่ร้ายเข้าใจผิด ด้านการงาน รับภาระงานมากขึ้น และต้องดูแลงานให้รอบคอบ ระวังความผิดพลาด หากค้าขายต้องดูแลเอาใจใส่บริการลูกค้าและดูแลงานเอกสารให้ดี ด้านการเงิน ระวังการใช้จ่าย ด้านความรักควรสงบปากสงบคำ ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผล ด้านสุขภาพควรระวังอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะโรงสวมใส่เครื่องประดับเสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำเพื่อช่วยปรับสมดุล เพิ่มพลังธาตุดิน ทำให้คนปีมะโรงผ่านพ้นอุปสรรคด้านการงานและการเงินไปได้